สวัสดีครับ นี่คือ insight NEWS ต้นสังกัดคู่รักคนดังไม่ยอมแจ้งความดำเนินคดีถึงที่สุด หลังมีผู้ปล่อยข้อมูลเท็จเฟคนิวในโลกออนไลน์ ก่อให้เกิดความเสื่อมเสียและมีเจตนาใส่ร้าย เป็นอีกคู่หนึ่งคนรักคนบันเทิงที่เป็นขวัญใจวัยรุ่นยุคนี้สุดๆสำหรับคู่ของเจเจ กฤษณภูมิและแฟนสาวต้าเหนิง กัญญวี ที่บอกได้เลยว่า ยิ่งคบกันยิ่งหน้าเหมือนกันขึ้นเรื่อยๆ แถมทางด้านเจเจก็ยิ่งหลงคลั่งรักแฟนสุดๆ ที่มักจะชมแฟนสาวให้เหล่าแฟนคลับได้ยินและอิจฉาอยู่เรื่อยๆ จนเจ้าตัวนั้นได้สร้างตำนานวลีเด็ดไว้อีกด้วยว่า ก็แฟนผมสวยอะครับ ผมก็อดไม่ได้ และล่าสุดอยู่ดีๆ ก็มีประเด็นที่ทำเอา ด้านต้นสังกัดของทั้งคู่ไม่ขอนิ่งเฉย ใช้มาตรการขั้นเด็ดขาด เนื่องจากมีผู้ไม่หวังดีหรือชาวเน็ตรายหนึ่งทำตัวไม่น่ารัก ปล่อยข้อมูลเท็จที่สร้างความเสื่อมเสียให้แก่ทั้งคู่ ล่าสุดทางด้าน คิว โอ ดับบลิว Entertainment ต้นสังกัดของคู่รักคนดังอย่าง เจเจ กฤษณภูมิและแฟนสาวต้าเหนิงกัญญา ได้ออกมาแถลงการแจ้งชัดดำเนินคดีถึงที่สุด หลังพบบุคคลไม่หวังดี หรือมีชาวเน็ตรายหนึ่ง ได้ออกมาปล่อยเฟคนิวส์ข้อมูลเท็จที่สร้างความเสียหายให้แก่ เจเจ ต้าเหนิง โดยทางต้นสังกัดได้ระบุข้อความเอาไว้ว่า จากการที่ในสื่อสังคมออนไลน์มีผู้ใช้ที่ใช้ข้อมูลผิด ข้อมูลเท็จ สร้างความเสื่อมเสีย และเจตนาใส่ร้าย พร้อมทั้งบิดเบือนความเป็นจริงต่อสาธารณชน ส่งผลกระทบต่อ เจเจ กฤษณภูมิ พิบูลสงครามและต้าเหนิงกัญญวี สองเมือง ทางบริษัท คิว โอ ดับบลิว Creation จำกัด ซึ่งเป็นต้นสังกัดของศิลปินขอชี้แจงว่า ข้อมูลดังกล่าวไม่เป็นความจริง และเล็งเห็นว่าทางผู้โพสต์มีเจตนาที่สร้างความเสียหาย และก่อให้เกิดการดูหมิ่นและเกลียดชัง โดยไม่ได้รู้สึกผิดต่อสิ่งที่เกิดขึ้น ขณะนี้ทางบริษัทจึงมีความจำเป็นในการปกป้องสิทธิและชื่อเสียงโดยชอบธรรม ด้วยการปรึกษาทนายความ เพื่อดำเนินคดีทางกฎหมายกับผู้ที่ละเมิดสิทธิ์อย่างถึงที่สุด โดยไม่ยอมความใดๆ ขอขอบคุณทุกความห่วงใย และทุกกำลังใจมาณโอกาสนี้ คิว โอ ดับบลิว Entertainment อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ